มีเรื่องหนึ่งที่ผมต้องพูดเกี่ยวกับพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของนายโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคือประเด็นเรื่องประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนที่เขาขอแล้วขออีกวิงวอนแล้ววิงวอนอีกให้โดนัลด์ทรัมป์เชิญเขาเข้าร่วมพิธีสาบานตนรับตำแหน่งแต่ก็ถูกปฏิเสธมาอย่างต่อเนื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะหลุดออกมาจากปากนายโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ลูกชายนายทรัมป์เองสุดท้ายผู้นำตัวตลกของยูเครนอย่างนายเซเลนสกี้ที่เป็นได้แค่หุ่นเชิดของรัฐบาลเดโมแครตของนายโจไบเดนจึงได้สิทธิ์แค่ใช้แพลตฟอร์ม X เขียนแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีคนใหม่อเมริกาเขียนเชียร์ โดนัลด์ทรัมป์อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือพูดง่ายว่าเอาอกเอาใจเต็มที่เหมือนกับขอทานนี่กำลังจะขอเงินขอทองขอความช่วยเหลือก็อวยคนที่จะให้เงินเต็มที่แม้ถึงแม้นายเซเลนสกี้จะพยายามเอาอกเอาใจทรัมป์อย่างไรก็แล้วแต่แต่ก็ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าร่วมพิธีสาบานตนเรากลับมาถึงลูกชายของนายทรัมป์นายโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์เขาเขียนบนอินสตาแกรมก่อนพิธีสาบานตนผู้เป็นพ่อเขาเย้ยหยันคำพูดของนายเซเลนสกี้ที่ให้สัมภาษณ์นายเล็กซ์ฟรีดแมนซึ่งเป็น podcaster ชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงมากเมื่อช่วงต้นเดือนซึ่งเซเลนสกี้บอกว่าเขาไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมพิธีสาบานตนในวันที่ 20 มกราคมเขาพูดอย่างเท่เลยแล้วว่าผมไม่สามารถมาได้โดยเฉพาะในช่วงระหว่างสงครามจนกว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะเชิญผมเป็นการส่วนตัวผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องเหมาะสมไหมที่จะเดินทางมาเพราะผมรู้ว่าโดยทั่วไปแล้วผู้นำบางคนมีเหตุผลบางประการที่ไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐนายเซเลนสกี้บอกกับฟริดแมนก็เลยโดนนายทรัมป์จูเนียร์ลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์ตอบโต้ว่าถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมส่วนที่ตลกที่สุดที่นายเซเลนสกี้อ้างว่า ไม่สามารถมาได้เพราะในช่วงระหว่างสงครามลูกชายทรัมป์บอกว่าส่วนตลกที่สุดคือนายเซเลนสกี้เป็นผู้ร้องขออย่างไม่เป็นทางการสำหรับคำเชิญถึง3รอบแต่ละครั้งถูกปฏิเสธแต่ตอนนี้ดันมาพูดว่าเขาไม่ได้เดินทางมาด้วยตนเองแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษนะเขาเรียกนายเซเลนสกี้ว่า weirdo weirdo ก็คือคนประหลาดโดยปกติแล้วว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐมักไม่เชิญผู้นำต่างชาติเข้าร่วมพิธีสาบานตนแต่ทรัมป์นั้นเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติดั้งเดิมส่ง คำเชิญนั้นครอบคลุมไปจนถึงเช่นนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนซึ่งสีจิ้นผิงส่งนายหานเจิ้งรองประธานาธิบดีเข้าร่วมแทนนายวิกเตอร์ออร์บันนายกรัฐมนตรีฮังการีนายฮาเวียร์มิเล่ประธานาธิบดีอาร์เจนตินานางจอร์เจียเมโลนีนายกรัฐมนตรีอิตาลีนายดานิเอลโนโบอาประธานาธิบดีเอกวาดอร์และประธานาธิบดีซานติอาโกเปย่าแห่งปารากวัยยังไม่นับรวมกับเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กจาก Facebook เจฟเบซอสจาก Amazon ซุนดาพิชัยจาก Google ทิมคุกจาก Apple โจโซจือ CEO ชาวสิงคโปร์ของ TikTok ก็ได้รับเชิญด้วยนายทรัมป์ออกคำสั่งฝ่ายบริหารเลื่อนการบังคับใช้กฎหมายแบน TikTok ในสหรัฐไปถึงเดือนกุมภาพันธ์โดยอ้างว่าเพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวอเมริกันกว่า 170 ล้านคนและธุรกิจขนาดเล็ก 7 ล้านแห่งซึ่งล่าสุดนายทรัมป์ก็แสดงแบะทีท่าออกมาแล้วว่าเขายินดีมากถ้านายอีลอน มัสก์จะเข้าไปซื้อ TikTok 50% เพื่อให้คนอเมริกันเป็นเจ้าของ TikTok ที่จะได้ทำงานต่อไปได้กลับมาถึงในเรื่องของนายเซเลนสกี้ท่าทีนายทรัมป์ก่อความคลุมเครือและภาวะอีหลักอีเหลือแก่บทบาทสหรัฐในสงครามยูเครนและประกาศยุติความขัดแย้งระหว่างมอสโกกับเคียฟอย่างรวดเร็วทั้งเซเลนสกี้และบรรดาเจ้าหน้าที่ยูเครนยังเกรงว่าข้อตกลงหยุดยิงที่เสนอโดยทรัมป์จะทำให้ยูเครนต้องพ่ายแพ้ต่อสงครามมันมีข่าวลับชิ้นหนึ่งซึ่งคนอื่นไม่ค่อยมีลงกันแต่ผมยอมมาเปิดเผยให้ทราบช่วงนี้มีข่าวแพร่สะพัดจากสื่อท้องถิ่นยูเครนซึ่งเป็นข้อมูลที่แพร่สะพัดในแพลตฟอร์ม X ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว 2024 เขารายงานนี้ครับว่าฝ่ายบริหารเซเลนสกี้ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลลับมีการจ่ายถุงขนมเงินทอนฟอกเงินค่าอาวุธให้กับโจไบเดน 92 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 3,174 ล้านบาทพร้อมจ่ายกับคณะผู้บริหารโจไบเดนและบรรดาสวสสตัวใหญ่ๆที่มีบทบาทในรัฐสภาโหวตอนุมัติให้กู้อาวุธกับยูเครนยื้ออีกยาวเป็นหางว่าวเกือบ 20 รายคาดว่ายังมีรายชื่อต่อจากนี้จำนวนมากที่เป็นระดับเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมและในกองทัพข่าวอ้างวิงว่าเงินถุงขนมเหล่านี้แม้จ่ายให้นักการเมืองไปแล้วแต่รัฐบาลยูเครนชุดใหม่และชาวยูเครนก็จะต้องรับผิดชอบชำระหนี้สินเต็มจำนวนทั้งเงินต้น 350,000 ล้านดอลลาร์กว่า 12 ล้านล้านบาทและดอกเบี้ยแบ่งผ่อนชำระไปยาวนานถึงหลายร้อยปีโดยยูเครนยังไม่ได้แฉว่าจะจ่ายนักการเมืองยุโรปคนละเท่าไหร่การแฉครั้งนี้เนื่องจากไบเดนและคณะผู้บริหารหมดอำนาจไปแล้วคาดว่าจะเป็นแรงกดดันจากทีมประธานาธิบดีทรัมป์ที่ต้องการข้อมูลสินบนบนถุงขนมนี้มาเล่นงานทางกฎหมายกับฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองเพื่อเอาคืนที่นายทรัมป์โดนยัดเยียดคดีต่างๆมากมายจากทีมของนายไบเดนประเด็นของเรื่องนี้คือสื่อตะวันตกทั้งสื่ออเมริกาและอังกฤษออกมาปฏิเสธว่าเป็นข่าวปลอมข่าวชิ้นนี้ไม่ใช่เพิ่งมีมานานแล้วแต่พอฟ้าเปลี่ยนสีไบเดนหมดอำนาจและทรัมป์ขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐแทนแล้วผมว่าไม่ช้าก็เร็ว เราจะได้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมหรือเป็นข่าวจริงหรือไม่ ถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการนี้มาตลอด ก็คงจะจำได้ว่า แม้แต่เรื่องของนายฮันเตอร์ไบเดนไปรับเป็นผู้บริหารบริษัทพลังงานยูเครนที่ชื่อบูริสมารับผลตอบแทนปีละ 1 ล้านเหรียญขณะที่พ่อตัวเองคือโจไบเดนในขณะนั้นเป็นแค่รองประธานาธิบดีดูแลเรื่องยูเครน จากที่ถูกปิดเอาไว้สมัยก่อนก็ถูกเปิดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามผมผมเชื่อว่าเป็นความจริง เพราะว่าเงินที่อเมริกาช่วยเหลือยูเครนไปในการจัดซื้ออาวุธนั้น มันมีเงินทอนและถุงขนมเยอะมาก ต้องจ่ายคืนไปให้ผู้ที่สนับสนุนยูเครน ตั้งแต่สสประธานาธิบดีไปจนถึงนายพลหลายคนอาจจะรวมไปจนถึงกระทรวงการต่างประเทศและสภาความมั่นคง ที่มีนายแอนโทนีบลิงเกนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ และนายเจคซัลลิแวนเป็นที่ปรึกษาสภาความมั่นคง เป็นไปได้อยู่แล้วท่านผู้ชม ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม